สิมาเว้าฮอดกล้วยอีกเด้นี่ มื้อนั้นลงคลิปไป บัดนี้เพิ่นอยากได้หน่อ เพิ่นว่า อันนี้คือกล้วย บางคนเพิ่นเอิ้นบ่คือกัน แต่ละพื้นที่มันเป็นกล้วย แถวบ้านยายเรณูเอิ้นกล้วยป่า แต่บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นกล้วยหักมุกบ่ บางคนก็ว่ากล้วยหิน เพิ่นว่า <laughs> หลายคนหลายเอิ้นหลายแบบ ก็น่าสิเป็นแบบเดียวกันนะ เนื้อมันน่ะจะนุ่ม นุ่มคือบ่คือกล้วยเด้ บ่คือกล้วยทั่วไป ก็คือเนื้อนุ่มหวาน หวานแฮงเลยแหล้วนี่ อันนี้คือลักษณะต้นของเขานะ บัดนี้เพิ่นถาม เพิ่นอยากได้หน่อ เพิ่นว่ามันมีหน่อบ่ แบ่งขายแหน่ เพิ่นว่าอยากได้เอามาทำพันธุ์ เพราะแถวบ้านมันไม่มีแล้ว สูญพันธุ์แล้ว เพิ่นว่า เฮ้ย เดี๋ยวแต่เบิ่งว่าหน่อมันมีบ่ เดี๋ยวก็มาหาหน่อนะ ก็มีอยู่หน่อหนึ่งนี่ดิ หน่อน้อย โอ้ ทางพุ้นอีกเนาะ อันนี้ ทางพี้อีก อันนั้นใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่ ทางพี้ แต่กะแบ่งให้บ่ได้ดอกเด้อ เพราะว่ามันมีน้อย <laughs> มีอยู่ต้นเดียว อีพ่อบ่ฮู้เพิ่น ลาวไปเอามาแต่ไส มีอยู่ต้นเดียว พอข่อยลงคลิปไป ข่อยเลยฮู้ว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็มีคนต้องการมันอยู่นะ ข่อยก็เลยสิอนุรักษ์ไว้แล้วล่ะ <laughs> บัดนี้ ทีแรกข่อยมองข้ามเด้ ข่อยบ่ได้กิน ทีแรกเพิ่นว่ากล้วยป่าเนาะ ข่อยก็บ่กินแล้ว กล้วยป่ามันต้องมีเม็ด ข่อยว่า บัดนี้มันบ่แม่น มันแซ่บตั๊ว เนื้อหลายหลาย หน่วยก็ใหญ่ใหญ่ นี่ บางคนก็เอิ้นกล้วยหักมุก ลาวว่าเอาไปปิ้งกินก็แซ่บเด้อ ลาวว่า ไปปิ้งกินเนี่ยหอม ปิ้งขายพร้อมแล้ว แต่ว่าหน่อลาว ลาวขายหน่อละ 300 ลาวว่า คือเนาะ เออ เริ่มมีมูลค่าแล้ว เดี๋ยวข่อยจะดูแลบำรุงไว้ก่อนซะ <laughs> อนาคตเอาไว้ขาย <laughs> นี่ บ่ฮู้ว่าอีพ่อลาวไปเอามาแต่ไส เริ่มเห็นประโยชน์และคุณค่าของเขาแล้ว